สถานีกินอยู่เป็นสาระการใช้ชีวิตรอบด้าน 360 degree tips of life here.
สวัสดีค่ะ This is
He knows.
She Knows Podcast สัมมนาแลกเปลี่ยนมุมมอง หลากเรื่องราวหลายมิติของ
รักสุพัฒน์
และอุ๊ ธฤติมา เรารู้คุณต้อง enjoy
Enjoyyyy!
อู้จำยังจำได้ใช่ไหมครับ Black Lives Matter ที่ตำรวจ
จำได้ค่ะ
ผิวขาวทำกับคนผิวดำเรื่องนั้นนะบานปลายกันใหญ่แล้ว
อืม
จะเรียกว่าหาเสียงไหมอะสำหรับการจะเลือกตั้ง
หาเสียงว่าเขากำลังเขาจะ
ประธานาธิบดีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะฮะ
ค่ะ
ก็หลังจากกล่าวคำปราศัยก็มีคนพูดขึ้นมาว่า White Power ดูสิว่ามันพูดถึง ความขัดแย้งที่ใช้ความ รุนแรงมากขึ้นแล้วก็ไม่มีใครอ่อนข้อใคร
ค่ะ
ต่างคนต่างแสดงแสนยานุภาพว่าฉันสำคัญและฉันมีกำลังต่อสู้ต่อกันและกัน ทำให้พี่นึกไปถึงที่มาของประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้ว่าประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประเทศใหม่ เดิมทีเนี่ยก็เป็นประเทศที่คล้ายๆว่าสมัยก่อนนู้นประเทศทางยุโรปก็เหมือนมหาอาณานิคมเดิมตรงนี้ก็เป็นที่ที่ไม่ได้เป็นดินแดนของ คนในยุโรปเลยมันเป็นดินเรียกว่าดินแดนใหม่ก็ยังว่าได้
ดินแดนใหม่
ประเทศอเมริกาเนี่ย ก็รวบรวมรัฐต่างๆเข้ามาอยู่ด้วยกันตอนที่เขาสร้างประเทศเนี่ยเขารวม13รัฐเข้าอยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็คนที่เรียกว่าประกาศอิสรภาพ โดยการยอมรับด้วยนะเซ็นยอมรับจากราชอาณาจักรของอังกฤษ ราชอาณาจักรอังกฤษ ให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเอกราชหรือเป็นอิสระ นั้นเนี่ยก็ โดยโทมัส
เจฟเฟอร์สัน
เจฟเฟอร์สันไอสิ่งที่เขาพูดในวันนั้นนะเขาเรียกว่า Declaration of Independence
คำประกาศอิสรภาพ
ใช่ประโยคหนึ่งที่คิดว่ามันทำให้เรารู้สึกดีอ่ะก็คือที่สิ่งที่เขาพูดตรงส่วนหนึ่งของคำให้การให้คำประกาศนี้ก็คือว่ามนุษย์ทุกคนถูกสร้างให้เท่าเทียมกัน
ค่ะ All men are created equal จำได้
ถูก ใช่ พี่คำถามตรงย้อนกลับไปว่าแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มันเท่าเทียมกันไหม
หรือเปล่า
อืม
แล้วทำไมถ้ามีความเท่าเทียมกันจริงๆแล้วก็ ความขัดแย้งกันของผิวสีผิว มันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วปัจจุบันมันไม่เคยเลิกลา มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรที่จะทำให้เรื่องอย่างนี้จบลงได้บ้าง
ค่ะ อยากจะบอกว่าไอ้ที่พี่บอกว่ามันไม่เคยจางหายไปเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยกรณีของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพี่รู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรทีนี้คลิปที่ว่าเนี่ยมันก็เกิดขึ้นที่เมืองเล็กๆในฟลอริดาชื่อ
อืม
The Villages เมืองนี้มีแต่คนเกษียณอายุชาวอเมริกันแล้วก็ มีประชากรเยอะพอสมควรอ่ะ 120,000 คนส่วนใหญ่ก็อายุ
อืมอืมอืม
65 ปี 98% เป็นคนขาวแล้วคนเมืองนี้เอาคนขาวก็ pro ทรัมป์ทีนี้วันที่ 14 มิถุนายนเนี่ยเป็นวันเกิดของทรัมป์คนเมืองนี้ที่ pro ทรัมป์เขาก็เลยจัดพาเหรด แห่รถกอล์ฟไปทั่วเมืองปรากฏว่าพอแห่ไปแห่มามาเจอกับพวกคนดำที่ติดเสื้อพวก Black Lives Matter อ่ะ ทางฝ่าย Black Lives เนี่ยก็เลยตะโกนขึ้นมาบอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็น Nazi lover ส่วน คนบนรถกอล์ฟเนี่ยก็ตอบโต้เลยชูมือยกมือขึ้นมาแล้วก็บอก White Power ไอ้ตรงเนี้ยแหละที่ทรัมป์เนี่ยรีทวีตแล้วก็บอกว่า
อืม
คลิปเนี้ยคลิปอันที่มีคนพูดว่า White Power เขาก็บอกขอบคุณสำหรับผู้คนที่ยอดเยี่ยมแห่งชุมชน The Villages ซึ่งมันทำให้ เหมือนกับว่ามันก็ยิ่งทำให้เหตุการณ์มันบานปลายไป แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพอ
อืม
นอกจากทรัมป์ที่ทำให้เรื่อง White Power เนี่ยคือปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย Facebook เองก็ดูเหมือนจะมีส่วนจากที่เขามองว่าเขาก็สนับสนุนWhite Power
จริงๆเขาปัญหาของ Facebook ไม่ได้เกิดจากการที่เขาสนับสนุนมะ
เขาไม่ได้ทำ
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ห้าม
เขาไม่ห้ามเขาไม่มีนโยบายอะไรที่ป้องกันไอ้พวกข้อความอะไรที่มันสร้างความแตกแยกหรือว่าข้อความที่แบบว่าโคมลอยที่พูดแล้วทำให้เกิดความรุนแรง
ก็เรียกว่า hate speech
Facebook ไม่ทำอะไรเลย
อืม
ถ้าเทียบกับ Twitter นะ Twitter เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์จอร์จฟลอยด์ใหม่ๆเนี่ยพอมีการประท้วงปุ๊บเนี่ยเขาก็เปลี่ยนโลโก้จากสีฟ้าเป็นสีดำ
อืม
แล้วเขาก็ยังเหมือนกับว่าออกนโยประมาณว่าเขามีมาตรการตรวจสอบพวกข้อความของพวกผู้นำต่างๆที่มี
อืม
user แสนกว่าคนขึ้นไป
อืม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาก็สกรีนพวกข้อความที่มาจากโดนัลด์ทรัมป์
อืมอืม
แล้วก็ติด มันก็เป็น flag หรือว่าติดเตือนว่าเนี่ยข้อความถ้าบางอย่างที่เห็นแล้วเนี่ยเหมือนกับยุยงให้มันเกิดปัญหาระหว่างสีผิวเนี่ยเขาจะเตือนเลยว่านี่เป็น hashtag
อืม
glorifying violence เป็นเหมือนกับว่าเนื้อหาที่เชิดชูความรุนแรง
อืม
แล้วก็ซ่อนข้อความไม่ให้เห็นนะคะ
อืม
Facebook ตรงกันข้าม
ใช
ไม่ทำอะไรขณะที่มีคนไปพูดได้บอกว่าอันเนี้ยมันดูแบบ
่
มันจะดูเป็น dog whistles ก็คือเป็นข้อความที่มีนัยยะทางการเมืองไหม มาร์คซักเกอร์บอกว่าไม่ ซึ่งตรงจุดเนี้ยที่เขาบอกว่าไม่ มันทำให้คนก็มองว่า
อืม
อ้าวคุณการแสดงออกของคุณอย่างเงี้ย คุณหนุนFacebook หนุนWhite Power หรือเปล่า
เออมันก็สามารถมองอย่างนั้นไปได้เหมือนกันแต่จริงๆมันบานปลายไปกว่านั้นนะไอ้ความที่ปฏิกิริยาจะตอบหรือไม่ตอบกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นใน
ค่ะ
Facebook เนี่ยมันส่งผลกับ Facebook ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หลายบริษัทเลยที่เขาถอนโฆษณาออกจาก Facebook ซึ่งจริงแล้วเนี่ยหุ้นในดาวโจนส์ของ Facebook ก็ตกร่วงเลย
ค่ะ
นะไอ้หลายบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ถอนตัวถอนหรือเขาถอนโฆษณาออกจาก Facebook เนี่ยอย่างตัวอย่างเช่น Unilever Coca-Cola Honda Starbucks Hershey Diageo Pepsi อะไรหลาย ๆ อย่างแม้แต่ไอศครีมที่เราชอบกินกัน Ben Jerry's ก็ตามเนี่ยหรือแม้แต่เรื่องความงามเนี่ย
Ben and Jerry's ค่ะ
L'Oreal เนี่ยซึ่งจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่เราอยู่ในวงความงามเนี่ยนะไอเรื่องแบบพวกไอ้สกินแคร์ที่แบบว่า turn ไอ้สิ่งให้ผิวดำให้เป็นผิวขาวหรือว่าคนที่อยากได้ผิวขาวขาวกระจ่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
หรือว่าไร้จุดด่างดำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้ เนี่ย ไม่เอาอ่ะเราไม่อยากทำเขาไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องแบบนี้เพราะว่าแทนที่จะได้ประโยชน์กลับเสียประโยชน์เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้ก็ถอนโฆษณาออกมา
ค่ะ สีดำเนี่ยมันมีอยู่สีเดียวใช่ไหมพี่ดำเดียว
อืม ดำเดียว
แต่สีขาวอ่ะมีหลายเฉด
Fifty Shades of White
ใช่ใช่ตอนนี้มันจริงๆแล้วมันคือ six shades of white คือเป็นกลุ่ม
เหรอ แต่น้องสังเกตอะไรอย่างไหมแต่มันมีข่าวหนึ่งอ่ะซึ่งเราแบบคงจะจำได้และข่าวที่แทบจะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอเมริกาด้วยคือ
ซึ่ง ค่ะ ค่ะ
White House
อืม
น้องสังเกตไหมทำไม White House ถึงพูดถึงได้ เราเรียกบ้านหรือว่าที่พักของประธานาธิบดีซึ่งเป็นผู้นำของประเทศสหรัฐอเมริกาว่า
โอ้จริง
White House ทำไมเขาไม่เรียก Black House วะเนอะมันก็น่าสงสัยเนอะพี่คิดว่า ที่พักของประธานาธิบดีที่เรียกว่า White House เนี่ยมันแทบจะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศยังได้เลยของผู้นำประเทศ
จนกระทั่ง ไม่มีใครแทบจะลืมไปเลยว่าเนี่ยมันคือ ชื่อเต็มของเขาชื่อเป็นทางการว่าไงนะคะ
Presidential House ใช่ไหม
อืม
แล้วทำไมเขาไม่เรียกสมมตินะสมมตินะเพื่อเป็นความประนีประนอมอันนี้เป็นแค่คิดสนุกสนุกนะ
ว่า
ว่าแทนที่จะเรียกว่า White House เรียก Black and White House ไหมหรือแต่ก็ไม่ยอมอีกว่าไม่ได้คนขาวจะต้องถูกเรียกก่อน White and Black House ไหม
ถูกต้องหนูกำลังจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบว่าพูดมันพร้อมๆกัน
ไบรท์อย่างนี้มะ
อะไรอย่างนี้
บะไวหรือไบรท์อะไรที่มัน merge กันอะ
เออ หรือไม่ก็แว็ก
แว็ก
ก็ white บวก black ก็เป็น wack หรือไม่ก็ bright อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สินะมันต้องหาทางออกด้วยการที่บอกว่าชูให้ทั้งคู่เด่นพร้อมๆกันเท่าๆกันถูกไหมมันถึงจะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ได้ยอมยอมอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงเรื่อง white นี่นะ เมื่อกี้เราบอกว่าเรามี6เฉดก็คือ6กลุ่มของ white เรามาลองดูกันว่ามีใครบ้างมีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มแรกเขาเรียกว่า white supremacist กลุ่มเนี่ยเขาเชื่อว่าเผ่าพันธุ์คนผิวขาวเนี่ยเป็นเลิศกว่ากลุ่มเผ่าพันธุ์อื่นผูกขาดทุกอย่างเรื่องความงามสติปัญญา ความสูงส่งฉันต้องเหนือกว่าทุกคน กลุ่มที่ 2 alternative right หรือเรียกสั้นๆว่า alt right กลุ่มเนี้ย เกิดขึ้นในปี 2011 แต่เริ่มมาแพร่หลายในปี 2016 สมาชิกส่วนใหญ่น่ากลัวจังเลยเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ที่ได้รับอิทธิพลการปลูกฝังค่านิยมทัศนคติที่แบบว่า
Outright เนี่ยเหรอฮะหรือว่าเป็น
out
out นี่มาจากคำว่า alternative ใช่ไหม
alternative ใช่ ก็เป็นเหมือนกับว่ากลุ่ม ทางเลือกอะกลุ่มขาวทางเลือกที่แต่ก็ core idea ก็คือได้รับการปลูกฝังว่าฉันก็คือสูงส่งกว่าคนอื่น
อืม
แล้วเขาใช้อาวุธสำคัญในการแบบ
อืม
identify ตัวเองเนี้ยก็คือมีม ตัวหลักๆก็คือตัวกบที่ชื่อมันเป็นการ์ตูนนะจริงๆอ่ะ
อืม
ชื่อ Peep the Frog แต่ใช้ไปใช้มากบตัวนี้มันตาถลนมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืม
มันกลายเป็น hate symbol ของกลุ่มเนี้ยที่เวลาเขาจะ attack หรือเขาจะแบบส่งซิกกันถึงพวก black อะไรเงี้ย
อืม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 
กลุ่มที่ 3 ไม่มีใครไม่รู้จัก
อืม
KKK Ku Klux Klan เอกลักษณ์เขาเลยนะเขาใส่ ชุดคลุมเสื้อคลุมกลอมเท้าสีขาว แล้วเขาก็
ตั้งแต่หูไอ้ตั้งแต่
คอ
คอลงไปยาวเป็นขาว
ลงไปที่ ยาวลงไปค่ะ ก็เป็นเสื้อคลุม แล้วก็ เขาใส่ หมวกที่เป็นหมวกทรงกรวย
โคน
โคนไอติมอ่ะเจาะตาก็ดูแบบขอโทษนะน่ากลัวน่ากลัวนิดๆนะอย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าหัวจรดเท้าอะขาวแถมยังมีหัวแหลมๆเป็นหัวโคนอีก
ใช่หัวจรดเท้า ใช่ใช่แล้วก็กลุ่มเนี้ยก็คือแบบชอบแบบว่าสัญลักษณ์สำคัญเลยคือชอบเดินมาตอนกลางคืนน่ะเป็นขบวนแล้วก็เผาไม้
แล้วมีคบเพลิง
ไม่เขาเผาไม้กางเขน
อ๋อ
เขาไม่ชอบคนยิวเขาไม่ชอบคนคริสต์ แล้วก็แต่ที่ชัดที่สุดเนี่ยก็คือเขาไม่ชอบคนดำอย่างที่เห็นตัวอย่างชัดๆในหนังเนี่ย
อืม
หนังเมื่อประมาณปี 2018 เนี่ยชื่อ Black Klansman ซึ่ง โปสเตอร์หนังเนี่ยชัดเจนเลยเป็นรูปเนี่ยเห็นปุ๊บก็รู้เลย
อืม เป็นรูปอันนี้ อืมถ้าใครนึกไม่ออกก็ไปดูโปสเตอร์จาก Google ดูละกันว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เออพี่ก็เคยเห็นในหนังแหละแต่จำหนัง ไม่ได้ว่ามีเพราะเห็นเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างหรือเป็นขบวนของคนเหล่านี้ซึ่งทีเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราเจอกลองคือเราคงเดินหนีอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอ่ะ
แต่หนัง
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามีความเชื่ออะไรด้วยซ้ำอืม
แต่ไอ้กลุ่มเนี่ยที่บอกว่าเก่าก็เป็นกลุ่มที่เก่าแก่ที่สุดถ้าจะยกตัวอย่างประกอบก็คือมันมีหนังที่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
อืม
หนังเรื่องแรกที่ให้เห็นถึงคูคลัก KKK กันแล้วกันเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ปี 1915 ชื่อThe Birth of a Nation กลุ่ม KKK เนี่ยจะขี่ม้ามาเลยช่วงนั้นมันมีสงครามกลางเมือง
อันนี้เกิดเฉพาะในอเมริกาใช่ไหม
ในอเมริกาเป็นสงคราม
แสดงว่ามันเกิดมาพร้อมประเทศนั่นแหละเพราะว่าประเทศนี้ก็ไม่ได้กี่ปี200กว่าปีแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องนี้มันเกิดความชิงชังของคนผิวสีกับผิวดำอ่ะผิวขาวแล้วก็
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการต่อต้านหนึ่งมาพี่เชื่ออย่างนั้นนะจริงเท็จประการใดไม่ทราบต้องไปค้นเองแต่เพราะฉะนั้นเพื่อครูคักแคลนมันจะเรียกตัวเองว่าอะไรก็แล้วแต่แหละมันก็คงแสดงสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าฉันจะต่อต้านคนที่ไม่ใช่พวกเดียวกับฉันด้วยการที่ยูนิฟอร์มฉันเป็นแบบนี้ถ้าไม่ใช่พวกแกก็ไม่ใช่ฮะ
เขย่าขวัญ เขย่าขวัญแล้วก็เขานิยมความรุนแรง
อืม ใช่พี่เห็นแต่ความฆ่ากันอะไรก็แล้ว
เผาโบสถ์ ตลอดเวลาต่อไปกลุ่มที่4นี่ก็คือกลุ่มนาซีใหม่
อืม
ซึ่งกลุ่มเนี้ยหรือเรียกว่า American Nazi Party ก็ได้
อืม
กลุ่มนี้เขาต้องการให้มีการรวมตัวของชนเผ่าอารยันในอเมริกาเหนือ คนเผ่าอารยันเนี่ย
อืม อืม
ลักษณะยังไงรู้ไหมคะ
ก็เท่าที่ทราบก็คือแบบมันต้องผมสีบลอนด์
ตาสี
ผิวสีขาว ตาสีฟ้า
ถูกต้อง
อืม
typical แบบ ideal ของเผ่าพันธุ์คนขาวที่สูงส่ง
จะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการ
แต่ จะเรียกว่าอเมริกันนีโอนาซีเหรอเพราะว่าจริงๆนีโอนาซีมันเกิดทุกที่เลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ในเยอรมันก็ไม่ได้สูญหายไปจากหลังสงครามโลกเลยกลุ่มนาซีกลุ่มนาซีที่เรียกตัวเองว่านาซีใหม่เนี่ยก็ยังคงเหลืออยู่ตรงนั้นแหละล่าสุดพี่เพิ่งไปดูหนังเรื่องนี้มา
ว่า
ชื่อโจโจแรบบิท
มา
โจโจแรบบิทเนี่ยถ้าดูจากโปสเตอร์หนังเนี่ยจะเห็นชื่ออะไรนะฮิตเลอร์ Heil Hitler ไม่ได้ Hi Hitler นะในหนังคือ Heil Hitler
อืม
ต้องออกเสียงให้ถูกเพราะในหนังอะมันกว่าจะพูดให้ถูกเนี่ยมันพูดตั้งหลายทีตั้งแต่เริ่มต้นหนังเรื่องนั้น มันเป็นหนังที่ รวมหลายรสชาติแหละ
อืม
หลายอารมณ์แต่ว่า มันพูดถึงสงครามในยุคที่มีนาซีเรืองอำนาจ
ค่ะ
ช่วงก่อนที่นาซีจะล่มสลาย
ค่ะ
แล้วมันมีความแสดงออกถึงความรักชาติในหลาย ๆ แบบ แน่นอนมันบอกถึงความที่ต้องการ สงวนเผ่าพันธุ์ของตัวเอง โดยการกำจัดคนที่ไม่ใช่กลุ่มนี้ออกไป โดยเฉพาะคนยิว ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยการเป็นคนยิว
โอ้
ลำบากมากเพราะฉะนั้นหัวซุกหัวซุนหาที่พัก
อืม
ในหนังเรื่องนี้จะมีการให้ที่ซ่อนกับเด็กผู้หญิงคนยิวคนหนึ่งซึ่งอยู่ในหลังกำแพง
อืม
ของบ้านหลังหนึ่ง นะพี่ไม่อยากเล่ามากไปกว่านี้ต้องไปดูเรื่องนี้เอง ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้ออสการ์ใน บทภาพยนตร์ด้วยนั้นแต่ว่าเนี่ยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งทำไมเขาต้องเอาหนังเรื่องประเภทอย่างนี้มาสร้างเป็นหนังอีกล่ะแล้วได้รางวัลด้วยนะ
อืม
แสดงว่าอะไรกลุ่มนีโอนาซี
มีอยู่ในทุกวงการ
เพราะอยู่ในทุกที่แหละเกิดอยู่ตลอดเวลาแหละนะ
ค่ะ กลุ่มนีโอนาซีเนี่ย
ก็พวกนี้เนี่ยเขาเห็นว่าน้องก็รู้จักคำนี้อยู่ดีถูกไหมนีโอนาซีเขาเกลียดใครล่ะแล้วทำไมเขาต้องเกลียด
ค่ะ
เพราะเขามีความเชื่อหรือเขาปลูกอยู่ในความเชื่อของคนรุ่นถัดไปตลอดเวลาว่า เขานี่เป็นชนชาติหรือว่าชนเผ่าก็ได้ หรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงที่สุด คือแม้แต่ที่เรามองเห็นฝรั่งหน้าตาอาจจะผมบลอนด์
เหมือนเหมือนกันอืม
ตาสีฟ้า ผิวสีขาวเหมือนกันแหละแต่เราเขาแยกแยะกันไงวะเขาดูออกกันได้ไงอ่ะ
เราก็ดูไม่ออก
เราอ่ะดูไม่ออกเขาอาจจะดูออกแต่เขาสามารถ identify ว่านี่คือชาวสลาฟ นี่คือเช็กนี่คือโพล โพลนี่คือคงมาจาก Polish นะหรือว่านี่รัสเซีย
อืม
คนเหล่านี้นะเขาบอกว่าคนเหล่านี้ต่ำต้อย เป็นเผ่าพันธุ์ที่ต่ำเตี้ยไปกว่าชาวอารยันอย่างที่นีโอนาซีเขาเป็น
อืม
และที่แย่ไปกว่านั้นนี่ไงเขาถึงได้เกลียดคนเผ่าพันธุ์ที่ต่ำที่สุดก็คือชาวยิว
อยู่ อืม
ว่าเขาดูถูกมากดังนั้นเนี่ยเขากระทำต่อคนเผ่าพันธุ์เนี้ยอย่าง
โหดร้ายแบบไร้ความปราณี
โหดร้ายจะเรียกว่าเหมือนสัตว์ก็ยังได้
ใช่ก็เร็วๆนี้ไม่ใช่เหรอพี่ที่หนูได้ข่าวมา
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหมที่คนนาซีหัวรุนแรงเนี่ยทำกับคนยิวด้วยการถ่มน้ำลายในช่วงโคโรนาไวรัส
อ่า เขาแนะนำไหมรู้สึกจะแนะนำว่าให้พวกสาวกของเขาอ่ะให้ไปใช้น้ำลายเนี่ยเป็นอาวุธ
อืม อืม
เพื่อไปแบบไปถมตรงสถาน
ใช่ พอคิดว่าคนที่เป็น ต้องเฉพาะคนที่เป็นด้วยนะ คนติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
ใช่
ไปแพร่เชื้อโรคให้กับคนที่เป็นชาวยิวในศาสนสถาน
ค่ะ
เจตนาคืออะไรก็รู้อยู่แล้วเป็นโคโรนาหรือว่าติดเชื้อโคโรนา
คือก็ต้องการให้ตายอ่ะกำจัดเผ่าพันธุ์อะเออให้
ก็อาจจะเป็นตาย เพราะในขณะที่เรายังหา
อืม
วัคซีนไม่ได้
อืม
ก็การแพร่เชื้อก็
อันนี้ก็กลายเป็นอาวุธไง
อย่านะอย่าทำน้องอย่าทำแพร่เชื้อแบบนี้มานะ
น้องไม่ทำน้องไม่ทำ
จะถ้างานอ่ะเดี๋ยวคนกลุ่มถัดไปจากนีโอนาซีเป็นใคร
ค่ะ คือกลุ่ม Neo Confederate ซึ่งกลุ่มเนี้ยเขาเชื่อว่าสงครามกลางเมืองเนี่ยทำให้เกิดการเลิกทาสในสหรัฐใช่ไหมล่ะ แต่ว่าสงครามจบจริงนะ จบนานละ แต่กลุ่มนี้ไม่ยอมจบเลย พยายามจะแบบว่าความที่เชื่อไม่อยากให้มีการเลิกทาสไง
อืม
แล้วเขาก็ยังคงแบบว่าพยายามที่จะก่อเหตุก่ออะไรขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ
อืม
ต่อไปกลุ่มที่ 6 กลุ่ม traditional กลุ่มสุดท้าย traditional workers party อันนี้ก็ขวาจัดอีกกลุ่มหนึ่งที่มองว่า อเมริกาหลากหลายเกินไป เหมือนเป็น melting pot เหมือนเป็นสุกี้อ่ะที่มีคนหลายชาติมาอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากกันนั้นเลยก็พยายามที่ให้มีการปกครองตัวเองเหมือนแยกตัวออกมา
หืม
แยกตัวออกมา
แยกตัวเขาเองออกมาหรือว่าแยกคนที่เขาไม่ชอบต้องการออกไป
จาก เขาแยกตัวออกมาเพื่อจะออกมาจากการดูแลของรัฐบาลกลางในขณะเดียวกันเขาก็ต้องการแยกคนกลุ่มนี้คือพยายามที่จะทำร้ายพยายามกำจัดเพราะมองว่า
อืม
คือคอไอเดียของกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มอ่ะ ฉันสูงส่งเธอไม่ควรจะมาอยู่ร่วมกับฉันถ้าฉันกำจัดเธอได้ฉันจะกำจัด
อืม อืมเออโอเคพอเข้าใจได้จริงๆเจตนารมณ์ของทั้ง6กลุ่มเนี้ก็คือว่า ฉันสูงเหลือเกิน
ใช่
<laughs> ฉันเป็นคนสูงเหลือเกินมันคือ6กลุ่มที่น้องอุตส่าห์ช่วยขยายความว่าไอ้คนขาวที่เราพูดถึงเนี่ยคนผิวขาว เนี่ยมันมีกี่ประเภทบ้างซึ่งอีกกลุ่มหนึ่งทั้ง6กลุ่มเนี่ยก็คือกลุ่มหนึ่งแหละก็คือผิวขาวใช่ไหมฮะส่วนอีกคือก็คือ
ซึ่งแทรกอยู่ในทุกวงการทุกอาชีพ
ใช่ แล้วคนน่าประหลาดใจก็คือว่าคนเหล่านี้มักมีอำนาจในมือ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ใช่ไหม เพราะว่าเขาก็พยายามถีบตัวขึ้นมาอยู่ในจุดสูงสุดเพื่อว่าเขามีอำนาจด้วย
น้องว่ามันอาจ
มีความเกลียดชังอยู่ในตัวอีก
น้องว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเขาก็คงพยายามจัดโครงสร้างทางสังคมหลายๆอย่างเพื่อให้เขาอะปูทางให้พวกขาวนะขึ้นมามีอำนาจอย่างตอนที่ยุคล่าอาณานิคมอะพี่ก็เห็น
อืม
จับมาถึงปุ๊บเนี่ยมันก็คือฉันคือผู้ล่า เธอคือผู้ถูกล่าการจัดว่าเธอเป็นคนดำเป็นชนเป็นผิวที่ต่ำกว่านี้เพราะฉะนั้นฉันได้ปกครองเธอได้เธอต้องอยู่เหนือใต้อานัต
อืม อืม ค่ะ
คำสั่งของฉันทีนี้มาดูถึงเรื่องของ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนน้องจะข้ามไปจากเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ถ้าเราสังเกตดูจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มผิวขาวเนี่ยเขาไม่ได้กีดกันเฉพาะสีผิวของเขากับคนอื่นนะ แม้แต่คนผิวขาวต่อผิวขาวเหมือนกันเขาก็กีดกันถูกไหมอย่างหนึ่งในกลุ่มนั้นก็คือนีโอนาซี
ค่ะค่ะ ใช่
ก็ตามเนี่ยเขากีดกันคนที่ผิวขาวเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
มาจากเผ่าพันธุ์ที่ไม่เหมือนกัน
คือต้องเพียวบลัด
อันนี้เราพูดอีกใน opposition ในคนในฝั่งตรงกันข้ามก็คือ Black Lives Matter ที่เมื่อกี้เราเกริ่นมาเหมือนกัน
ค่ะ
ว่า เขาก็เรียกร้องความทัดเทียมเนี้ยมาตั้งนานแล้วแหละมาตั้งแต่สมัยทาสแล้วแหละ เพราะว่าเขาถูกกระทำอย่างไม่ทัดเทียมมานานมากบางครั้งก็อาจจะลืมไปเพราะว่าบางทีคนที่ สหรัฐอเมริกามันเป็นประเทศใหญ่เนาะถ้าตรงนี้ไม่เป็นที่ยอมรับก็ย้ายไปที่อื่นสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะจนบางทีอาจจะไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับเขาอ่ะเขาอาจจะลืมไปแต่เมื่อภาวะหรือสถานการณ์มัน รุมเร้าให้ต้องไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องเผชิญแหละและปะทะอย่างในกรณีล่าสุดเนี่ยฮะ
ค่ะ
มีกลุ่มที่เริ่มรวมตัวกันในปี 2012 ก็เพิ่งประมาณ 8 ปีที่แล้วหลังจากที่เทรยอนมาตินเด็กผิวดำอายุ 17 ปีผู้ไม่มีอายุ ถูกยิงเสียชีวิตที่เมืองสแตนฟอร์ดในรัฐฟลอริดาไม่มีฮะแต่เขาผู้นี้ไม่มีความผิด
ไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธ โอ้โห
เพราะเป็นการป้องกันตัว
เราก็หวยล็อก อีกแล้วเหรอ
ป้องกันตัวจากอะไรอ่ะในเมื่อเด็กผิวขาวผิวดำนั้นเขาไม่ได้มีอาวุธฮัลโหลใช่ไหม
อืม
กฎหมายรัฐฟลอริดา เนี่ยจะไม่มีความผิดเพราะเป็นการป้องกันตัวของกฎหมายของรัฐฟลอริดาเห็นได้ว่าเนี่ยปัญหานี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกว่า
คือ ไอเรื่อง อืม
เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้พร้อมปะทุ
ค่ะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วจริงๆไงก็เลยนะพี่ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วในปี 1966 53 ปีมาแล้ว
โอ้โห
ก็คือจากการที่แบบว่าตำรวจทำร้าย
น้องคอนมูลแม่นว่ะ
เด็กผิวดำนี่นะวันหนึ่งสโต๊กลีคาร์ไมเคิลซึ่งเป็นนักศึกษาหัวก้าวหน้าเป็นแอฟริกันอเมริกันเนี่ยแหละผิวดำนี่แหละเขาอะรู้สึกทนไม่ไหว
อืม อืม
เขาก็เลยลุกขึ้นบอกว่าเนี่ยเขาต้องการต่อสู้เพื่อคนผิวสีในอเมริกาให้ได้สิทธิเท่าเทียมกันเขาเชื่อว่าจะทำได้ก็คือต้องใช้ กำลัง
เอาความรุนแรง
ต้องใช้ความรุนแรงก็เลยก่อตั้งกองกำลังติดอาวุธเลยค่ะชื่อว่า
อืม
Black Panther Party for Self-Defense ซึ่ง
อืม
วัตถุประสงค์ก็คือป้องกันช่วยป้องกันเป็นหูเป็นตาไม่ให้อเมริกันผิวดำเนี่ยถูกทำร้ายโดยตำรวจผิวขาวซึ่งกลุ่มนี้ต่อมาก็ได้พัฒนาการเป็นพรรค เสือดำหรือว่า Black Panther Party ไม่ใช่เป็น Black Panther ในหนังนะอันนั้น Super Marvel
อันนั้น Pink Panther ฮะ
อันนั้นไม่ใช่ทีนี้เนี่ย
อืม โดยนายจอร์จซิมเมอร์แมนเนี่ยซึ่งเป็นชายผิวขาว
อ่ะ
ซึ่งต่อมาคณะลูกขุนศาลตัดสินว่านายจอร์จ
เมื่อก่อตั้งพวกBlack Panther เอาเรียกง่ายๆว่าเป็น Black Power กลุ่มนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
เขาก็จะต้องมีสัญลักษณ์นะพี่เพราะว่าสัญลักษณ์เนี่ยเพื่อใช้สื่อสารว่าอะไรอะซึ่งกันและกัน
คือ ฮะ
สัญลักษณ์ของ Black Power ก็คือว่า เขาเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในการใช้สัญลักษณ์นี้ที่กีฬาโอลิมปิกปี 1968 เหมือนกับตอนคุกเข่าหนึ่งข้างที่กีฬาซูเปอร์โบว์
ไอ้ quarterback นั้นใช่ไหมฮะ
คือ Black Power นี่จะต้องโชว์ใน
สัญลักษณ์อะไรบางอย่างเหรอ
สัญลักษณ์ในจังหวะที่คนเห็นเยอะๆเนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งสัญลักษณ์ที่ว่านี่ก็คือว่าเขาเนี่ยก็ นักกีฬาสองคนที่แข่งเป็นนักวิ่งชนะ 200 เมตรเนี่ยขึ้นรับรางวัลบนแท่น เขาก็ชูมือเขาเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยใส่ถุงมือดำเขาชูเป็นกำปั้นขึ้นข้างบน แล้วหัวนะเขาค้อมลงมาเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาแสดงความคารวะต่อ
อืม
Black Power ขณะเดียวกันฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอมให้คนผิวขาวเนี่ยทำร้ายคนดำอีกต่อไป
อืม
ฉันจะไว้ถึงขนาดที่ Black มี White ก็มีแล้วเนี่ยพี่หนูก็เคยทำกับพี่พี่ก็อาจจะเคยทำกับหนู
ยังไงคะน้อง
มันคือการชูมือโอเค แต่โอเคในที่เนี้ยพอเราชูมือโอเคปุ๊บเนี่ยวงกลมที่เกิดจากนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยมาจับกันแล้วมองลงมาถึงข้อมือมันคือแทนคำว่า P power
อืม
สามนิ้วข้างหลังที่ชูขึ้นมันคือ
white
white
อืม W
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าพี่อ่ะเห็นว่าอย่างนี้หนูเห็นในข่าวอยู่เรื่อยๆเลยนะ
อืม
เวลาแบบว่าพวกแบบข่าวอเมริกันอย่างเงี้ยจะมีการชูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บ้างซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่าเขาโอเค
อ๋อ เออเขาชูความเป็น white power
ฉันคือ White Power
อ๋อพี่รู้จักแต่เรื่องนี้ฮะเออโอเคเฮอร์เบิล
โอเค
น้ำยาน้ำยาย้อมสีผม <laughs> ความขัดแย้งของเรื่องดำเรื่องขาวเนี่ยไม่รู้จะยังไงแต่ไอ้เรื่องถุงมือเมื่อกี้เออขอกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งเห็นว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของคนผิวดำใช่ไหมฮะ
ว่า ใช่ค่ะ
อย่างหนึ่งในการใส่ถุงมือใช่ไหมพี่นึกถึงถุงมือของไมเคิลแจ็กสัน
โอ้
น้องจำได้ไหมถุงมือไมเคิลแจ็กสันเนี่ยเป็นถุงมือสี
ดำ
ปาก เลื่อม
ปักเลื่อมใช่
ขาว
อืม
น้องเห็นไหม ไม่รู้นะพี่นั่งคิดอยู่ดีเดียวว่ามันมี combination ของสองอย่างในถุงมือแล้วทำไมไมเคิลแจ็กสันต้องใส่ถุงมือเดียว
แล้วทำไม
ไม่ได้ใส่ถุงมือนะเวลาก็ติ้วติ้วเวลาเขาเต้นเนี่ย
แล้วทำไมถึงเป็น
black and white
ใช่
อืม
แล้วในเพลงของเขา
น้องคิดสิ
ทำไมถึง
คิดสิ
black and white ใช่ไหม
ก็คิดสิก็คิดสิ
เออเนอะ
แล้วเขาเป็นคนที่ดำก็ชอบขาวก็คลั่งเออถูกไหม
ขาวก็ อ่า อ่า
ก็อาจจะเป็น
จริง
symbol อะไรบางอย่างที่ทำให้ประเทศนี้ harmonize ก็ได้
หรือ harmonize ได้แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์กลุ่มว่าฉันกับเธอเป็นอะไรอะกลุ่มเดียวกันโดยที่ไม่ต้องพูดเช่นถ้าหนู shake hand กับพี่รัก โดยมีระดับของนิ้วที่แตกต่างกันมันคือการแสดงพาราดอนภาพของกลุ่ม White Power
โอ้โหใช้ศัพท์สูงด้วยพลดอนภาพอืม
เออว่าเนี่ยสมมติใช้นิ้วอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เธอมันเพิ่งเข้ามาส่วนฉันเนี่ยถ้าฉันเก๋ากว่าฉันต้องมีนิ้วอยู่ตรงไหนหรือการใช้ธงหรือการใช้
อืม
เนี่ยตัวเลขบางอย่างเพื่อส่งสัญญาณกันว่า
อืม
เธอกับฉัน คือคนขาว
เอาเข้าจริงๆนะพี่คิดว่า คนธรรมดาหรือว่าประชาชนเดินดินธรรมดาเนี่ยเขาไม่ได้อยากมีปัญหาหรอกเขาไม่อยากไปไหนว่าอยู่ด้วยความกลัวถูกไหมคนขาวก็อยากไปที่ไหนก็ได้คนดำก็อยากไปที่ไหนก็ได้ที่
ค่ะ
ไม่อยากให้เรื่องอย่างเงี้ยฉันต้องมาหวาดระแวงเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นในเซาท์แอฟริกา
ค่ะ
ปัญหาสีผิวมันอยู่ทุกที่แหละไม่ใช่อเมริกาบางประเทศก็ตราบใดที่สีมันไม่ได้ ผสมกันซะจนเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็มีความต่างกันทุกที่แหละอย่าว่าแต่สีผิวเลยพูดถึงเชื้อชาติเองเผ่าพันธุ์เองก็เหมือนกันอย่างที่เมื่อกี้เราพูดถึงนีโอนาซีหรือว่าเขาก็ยังรังเกียจของคนผิวขาวซะด้วยกันซะด้วยซ้ำว่าเผ่าพันธุ์นี้ผิวขาวฉันก็ไม่รับเหมือนกันถ้ามันยุติได้ด้วยทางใดก็ทางหนึ่งแต่พี่เห็นว่าตอนนี้ก็เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไมเคิลแจ็กสันเนี่ยศิลปินเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบพยายามสร้างเพลงที่เนื้อหาแบบปลุกให้คนมารักกัน
ค่ะ ค่ะ
We are the world <laughs> อย่างนี้นะ
คือ
พี่ก็ว่ามันเป็นทางออกที่ดีนะเพราะว่าอย่างเห็นในเพลงไหมมิวสิกวิดีโอในเพลงนี้ก็มีคนผิวขาวผิวดำ
อืม
We are the world น้องร้องแส
แต่นั่ นต้องบนอะไรอะ context ที่ว่า
เจตนาที่ต้องการมารวมกันถูกไหม
อืมใช่
แต่ว่าบางคนที่ไม่ปรารถนาให้การ สมานของคน สีผิวต่างกันชนชาติต่างกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเขาก็มักจะเขี่ยเรื่องนี้ให้ประเด็นเพื่อสร้างอำนาจให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ majority หรือคนส่วนใหญ่ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่คนที่เห็นแก่ตัวไม่กี่คนต่างหากในทุกมุมโลกแหละสร้างเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นเพื่อให้เขามีที่ยืนและมีอำนาจเพราะฉะนั้นถามว่ามันจะจบไปจากโลกนี้ไหมยากนะยากเพราะว่า
คงยาก
คนเขาเจตนาสร้างมา เพื่อ
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเขาเพื่อให้เขาแบบว่า
มีอำนาจ
มีอำนาจ
ก็ไม่รู้ว่าอำนาจจะไปจบที่ไหนนะ
อืม
ถ้าไม่จบที่คนเหล่านี้เนี่ย โลกนี้ก็จบเหมือนกัน เนาะ
เศร้า
ก็ เราไปเจอกันใน
แล้วก็
episode ถัดไปเผื่อจะมีเรื่องสนุกๆมาคุยกันอีก
ค่ะ
สถานีกินอยู่เป็น 360 degree tips of life here.